สวัสดีครับมื้อนี้ปู่กับหลานน้อย วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ มื้อนี้เอายายโตขึ้นก่อน
อือหือ
<laughs>
มื้อนี้บ่ได้ใส่บาตรมื้อนี้ปวดนี่
ว่าง ว่าง
มื้อนี้เอ่อมื้อนี้ขาขาบวม
หลาย บวมแห้งก็เลย
ขาบวมแห้งยันย่างเอ่อบ่ฮอด
ยังหอดกำนันแย้มบ่ตื่น
กำนันเยี่ยมนอนกับหลานบ่ตื่น
อยู่รถให้
ยังบ่แล้ว
ก็เลยบ่ได้ไป
สิเช็ดพื้นไหม
โอ้ถ้าเซ็ตถ้าเซ็ตมาได้เซ็ต
เอออันนี้เอาอันนี้นะครับ
หลายอันนี้ที่ได้เซ็ต
ต้นอยู่ในห้องนอนของยายโตนี่เอาสิใส่ต้นลิ้นมังกรครับตัวตัวนี้สิเป็นต้นไม้ดูดสารพิษก็ซื้อมาไว้สองต้นใส่ไว้สองต้นก็มาเบิ่งยายโตความคืบหน้าคืบหน้าของยายโตเนาะเป็นจั่งใด
เดี๋ยวจะบวมล่ะ
คันแป้งขึ้นหน้าแล้วไคอยู่คืออยู่แต่ก่อนนี่บ่ได้สนแม่นบ่
นอนอย่างเดียว
เป็นหยัง
นอน
เนาะ
จ้ะ
อย่างเดียวตั้งแต่เอาเอา
แต่ลมแต่ลมหายใจเจ้าของไว้ก็ยากอยู่
<laughs> ว่านี่คือขึ้นมาส่วนเทิงส่วนร่างกายนี่ปกติเนาะร่างกายอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาปกติครับ
ปกติแล้ว คืนนี้เช้าร้อนอีกแล้วนี่ยำได้เหลี่ยมเดียวก็
เอ้า ห่วย
นี่
ไส
โยกอีกแล้วยำบ่ได้ละ
เอาโยกก็เอาออกถ้าเอาให้มันใส่แขวปลอมให้มันเบิดซะ
โอ้ย
ใส่มัดปากเทื่อเดียวเรา
ใส่เบิดปากมันมันสิอยู่เดะเราบ่ต้องไปห่วงว่าแขวอั่นแขวแท้มันสิอันนั้น
ย่านอยู่เจ้าย่านอยู่ไปนี่ย่านนี่เจ้าเอาออก
โอ้ยเอาออกเที่ยละเหลี่ยมเด้ออย่าออกหลายคือเก่ามันเสียเส้นประสาทเอาอีหลีถอนเที่ยละหลายหลายมันเสียประสาท
แน่
เขาเป็นอะไรเลยเจ้าสาวตกใจ
เออ <laughs> อันนี้
หลายเดือนอยู่แล้วบ่ได้ไป
ปรับสภาพเสียงเจ้าของได้แล้วปรับสภาพปากเจ้าของได้แล้วออกเทื่อละน้อยมันก็ยังตกใจอยู่เดะก็ถือว่าคืนอ่าร่างกายสภาพร่างกายนี่คืนมาครับยายโตจะแข็งแรงขึ้นเฮ็ดกับข้าวสู่กินเดี๋ยวก็เบิ่งขี้โพเริ่มขึ้นอีกแล้วครับ
มื้อนี้มื้อนี้ของโปรดเลยอีสานบ้านๆเลย
บ่อีสานบ้านบ้านบ่
เออซุปมะเขือ
อืมซุปมะเขืออาหารฝรั่งเนาะ
ซุปหน่อไม้ใส่บักแตง
โอ้ ซุปมะเขือวันอาหารบ้านๆเด้ออาหารขึ้นเราดิ
เออ
<laughs> ซุปนี่
<laughs> ซุปอาหารซุปเด้อมื้อนี้เด้
เอ้ย
อจ้ะ
อาหารขึ้นภัตตาคาร
แต่ว่า
มื้อนี้อาหารซุป
ดิ ซุปนี่
แต่ว่าผมผมนี่บ่ให้ย้อมเด้อเซาย้อมเด้อ
ไม่ยอมเศร้ายอมแต่เลือได้
เซาเซาย้อมงอกก็ช่างมันเนาะเห็นบ่เนี่ยกำนันเยี่ยม
เขาจ้างเอาก็บ่งอกเดี๋ยวนี้ยังหาผมงอกบ่เห็นเด้อยายตัว
กำนัน กำนันพาผมขาวเลยเห็นบ่
อืมยายตัวหาผมงอกบ่เห็นเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
ปล่อยเลย บ่งอก
โอ้หลายคนเด้อคนมือนี่เขาก็ยอมแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วของเขา
อืมปล่อยแล้วเขาจะปล่อยหลายแล้ว
อืมอันนี้ก็
แต่ปวกสีแดงปวกสียังเนาะผมขาว
ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับผู้ที่เป็นห่วงสำหรับที่ผ่านๆมา
อืม
อาการป่วยของยายโตก็ถือว่า
ไม่ต้องยิ้มหลายแขว
อ่า ถือว่าไอ้ เกือบเอาตัวบ่รอดแล้วครับ <laughs> ป่านนี้ก็ขึ้นมาก็ดีดีใจครับจะได้เอ่อ ทำมาหากินจะได้ เริ่มต้นสู่ชีวิตกันต่อไปครับ บัดนี้ก็สิมาทาง ช่างครับผม ทางหันมาทางช่างบัดนี้
สร้างอยู่ข้างหลังเหรอ
อัปเดตช่าง มื้อวานบ่ได้เอาลงมื้อวานนี่ บ่ได้
สร้างอยู่ข้างหลังแล้ว
เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าสิถ่ายอัปเดตก็เทิงมีงานก็เทิง อ่าบรรยากาศมันบ่บ่บ่ให้ครับ ตอนเช้าแดดแจ่มแซ่มครับแดดงามงามก็เลย อ่ายกเลิกการใส่แผ่นเกล็ดทั้งอ่าทั้งหลัง ว่าสิมาทาประตูสีสีประตูก่อนให้มันให้มันแห้ง มันสิแห้งเร็วว่าซั่น
โอ้เสียงเด็กเจ๋ง
บาดนี้ ก็ดีถ้ามาสายมาจักหน่อยฝนตกลงมาครับ <laughs> ค่ำมับ ฮอดบ่ได้เฮ็ดหยังทาสีไว้รอบหนึ่งก็บ่แห้ง อันนี้ครับเพิ่งสิได้ได้ทารอบสองเนี่ยสีประตู
เจ็บใจแล้ว
<laughs> อันนี้ช่างกูกับช่างเอ
กิน แห้งอยู่แม่นบ่
มันมันมาเศร้าวางตีหาผู้
กิน มื้อคืนนี่เปิดพัดลมพังไว้เบิดคืน
แต่ว่าอากาศดีๆ
ใบเตยนอนบ่ได้ที่แรกบ่เปิดแอร์
อา อากาศดีๆจังซี่ไคเด้อเด้
ดีก็สิเป็นหยังใบเตยขึ้นมานอนนำ
บ่มื้อนี้แหม ว่าอากาศดีๆคือจังมื้อนี้แหม
มื้อนี้แห้งแน่นอนถ้าแดดแบบนี้แห้งบ่บ่ทันได้ค่ำ
ใบเตยมานอนนำได้เปิดแอร์มันอบกันเด้อโอ้
อันนี้สีของเงินประตูของยายโตนะครับจะเป็นพิเศษนะครับ
ย
สี
เปิด
สีไอ้
สีประตู
ประตูนี่มันสิเป็นออกสีไม้นะครับ แล้ว อ่าก็บ่แม่นพิเศษดอกคือกำนันแย้มซื้อสีมาผิด
เออ
ก็เลยได้สีบ่คือหมู่เนาะ
ก็เลยได้สี
เว้าหยังก็ได้เอ้าพวกยางมาเดินตรงนี้ใส่หน้าบ้านเนี่ย
ฮะ เอ้าคนคน
ของมาเดียวเอาไปเห็นดิ
คนก็สิสงสัยเอาเป็นหยังที่อันอันอื่นเฮ็ดคือกันหมดบัดสีประตูเฮ็ดบ่คือกันอ่าเฮาก็ต้องบอกความจริงก็เฮาซื้อมาผิดเนาะ
ตอนแรกนะครับว่าจะอัน สีสีตัวนี้เป็นสีไม้มะค่า ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นสีไอ้โปร่งแสงเนาะ ว่าสิมาทาขอบประตูนั่นล่ะให้มันงามว่าซั่นเด้ ทางสีส่วนส่วนสีของประตูนี่ก็สิใส่สีเอ่อใส่แลกเกอร์ธรรมดาโชว์ไม้โชว์สีไม้สีขาวธรรมดา พอดีมาทาขอบประตูแล้วมันบ่งามครับมันด่างปูน ก็เลยเอามาใส่ประตูเลย
รอไปเตะมาจับกูหน้าบ้าน
<laughs> ก็เลยกลายเป็นสีเอ่อประตูเลยกลายเป็นสีไม้มะค่าครับงาม
ในกลายเป็นงามเลยเนาะ
งามเลย มานี้ มานี้อ่าสีกำลังทาอยู่รอบนี้คือเป็นสีเคลือบเงาเป็นสีไอ้แลกเกอร์ซื่อๆแม่นบ่
ทำแลกเกอร์เซ่
ทำแลกเกอร์คือเป็นสีใสครับเป็นตัวนี้เป็นใสเฮ็ดให้มันเป็นเงา
นี่นี่สีสวยงาม
เพิ่นเสียงหยังนะ เสียงมาจากไสครับเสียงมาจากนี่เด้อ ว่าน่ะ สบายแล้วยายโต
เสริมสวยแล้วเนาะ
เสริมสวยมักสวยมักงามแล้วก็ดีใจแล้วครับ มีกำลังอกกำลังใจเฮ็ดงานขึ้น ลูกเมียอยู่ดีมีแรงอยู่ดีสำบายบ่เจ็บบ่ป่วย กินข้าวแซ่บนอนหลับก็ มีเท่านั้นล่ะครับที่ต้องการของคนเรา ถ้าตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อ ค่ำมาแต่ละมื้อมีแต่ซอมใจกันนี่มันก็เป็นหดหู่นะครับ อ่า
ถึงเงินทองบ่มีร่างกาย แข็งแรงก็ใครอยู่เด่น
เพิ่นว่าอั่นมีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเนาะ อันนี้แม่นเด้อครับ มีเงินแสนเงินล้านก็ช่างหลายหลายสิบล้านหลายหลายร้อยล้านแต่ว่าร่างกายบ่แข็งแรงนี่มันก็ ช่วยหยังบ่ได้ แม่นว่า แม่นอยู่ที่ว่าเงินน่ะซื้อได้แต่ว่ามันซื้อสุขภาพของเราบ่ได้ครับ ก็สิระวังแหน่จักหน่อยในเรื่องสุขภาพ ต่อไป ก็ผสมกับการออกกำลังกายแหน่ ก็พอดีกำนันแย้มสิได้สูตรไอ้ออกกำลังกายเลยครับก็คือ ตื่นเช้ามาสิย่างอ้อมบ้านจักสามรอบสี่รอบก็ถือว่า แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายเนาะ <laughs> อันนี้อุปกรณ์ครับก็โชว์ให้เห็นว่า กำนันแย้มใช้อิหยังถ่ายก็คือโทรศัพท์นี่แหละครับกับกับมาขาอ่า ขานี่เขาเอิ้นขาตั้งบ่ ขาตัวนี้อันละเท่าใดยายโต
อืมที่เหลือเราสั่ง
ของยายโต
สองร้อยเก้าเก้า
สองร้อยเก้าสิบเก้า
สั่งมาจาก
ครับก็ส่ำนี้ล่ะมันก็เลย ภาพกระตึกกระตักแหน่เด้อครับ แต่ว่าก็
โอเค
อยากถ่ายอยากถ่ายให้เบิ่ง
สวยแล้ว
ไหนขอดูหน่อยขอชมหน่อย โอ้เดี๋ยวเอา ฮึบอ้วนน่ะ
ห้ามยิ้มหลาย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวจะแขววัง
ก็สิพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปกินเขาแล้วหิวเขาแล้ว
พาไปเบิ่งไอ้สีของประตูของใบเตย
มื้อนี้บ่ได้กินจักรอบแล้วสวยแล้ว
ตื่นสายเนาะ
ปกติได้หลายรอบบ่ได้นี่
ตอนนี้ ทางผู้ท่าของยายโตท่าเคลือบเงาครับ ถ้าสร้างเอเมื่อกี้นี่ถ้าขอบอ่า สี สีขอบประตูสีเม็ดมะขาม รอบที่สอง
หนูบ่สร้างมื้อนี้
ถ้ารอบนี้ก็ของไอ้ยายโตก็เรียบร้อยครับห้องนี้
มือคนของออกจากเฮียนหลังเก่านี่เขา
เดี๋ยว
อ่าใบเตย ว้าว <laughs> หัวหยอง อาบน้ำยังว่าได้สระผมเลย ไปพา
สระแล้วค่ะ
พาไปดูห้องหนูหน่อยพาไปดูประตูห้องหนูหน่อยนู่นนู่นนะไปด้านนู่น
ห้องหนูห้องหนูอย่างรกเลย
เออ พาไปดูห้องใบเตยว่าสีประตูใบเตยเป็นแบบใด หืม
เอาอันนี้ก็ไปท่าเขาก็ได้ตัวไปไกล
<laughs> ทางเอกก็มาท่าขอบประตูอยู่ของห้อง เอ้าหนีจังได๋บอกว่าหนีจังได๋เจ้าของย่างอ้อมตัว <laughs> เออสิเบิ่งสิเข้าบ่ได้ติ บ่บ่บ่ได้เข้าไปดอกจะเบิ่งประตู
พี่พวกกลับบ้านกันเถอะ เจ้าของห้องไว้นี้ครับ
อันนี้จะเป็นสี อ่ายังยังยังเป็นสีนี่ครับ อันนี้ถ้าถ้าไปแล้วรอบหนึ่งมือมือว่านนี้ ถ้ารอบสองบ่ได้ยังบ่มันปานใด จะเป็นสีโชว์โชว์ไม้แบบนี้ครับ เท่ๆครับสำหรับห้องสองห้องของ ห้องของ เตยน้อย เฮ้ย จับอีกแล้วไปล้างไปล้างเร็วเร็วเร็วโอ้ยมือเบิ่งดูเบิ่งดูขอดูหน่อย ปาดเล็บสีสีเล็บแหม หนูอย่าอย่ามาจับประตูเด้อ ช่างมันทายังไม่แห้งเนาะไปไปไปล้างไป ครับ สีของเอ่อ ประตูของมะเดี่ยวกะ สีโชว์ใหม่คือกันครับทาได้รอบเดียว เพราะว่า ฝนตกฝนตกมันบ่แห้ง ทารอบสองบ่ได้ เมื่อวานก็คืออุปสรรคอยู่ที่ฝน ฝนตกก็ ทดสอบ พอดีได้ทดสอบรางน้ำ รางน้ำฝนใหม่ ที่ว่า ติดตั้งก็มี ความ เรียบร้อยครับ สำหรับรางน้ำฝนใหม่ โอเค อันนี้จะเป็น เริ่มแล้ว ตามภาษามาเดียวสิเริ่มปลูกผักแล้วครับกวางน้อยสาวสกล คิดว่าผักอ่าผักนี่ครับจะจะปลูกที่หลังหลังกำแพงนี่ เราบ่มีพื้นดินครับอาจจะใส่กระถางนี่ล่ะ อาจจะตั้งเรีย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 งกันมา ถ้าตั้งเรียงกันสุดมานี่ได้หลายอย่างเลยครับ ก็คือได้อย่างละหลายกระถางพร้อม ก็ปลูกที่กินได้ แล้วก็กินของที่เราปลูก อย่างน้อยๆเราสิเฮ็ดป่นเฮ็ดแจ่วเราก็บ่ต้องไปซื้อไปแล่นหาตลาดได้ <coughs> อันนี้แผ่นเจ็ดที่ติดแล้วครับ แผ่นเจ็ดที่ติดแล้วแต่ว่าแต่ว่ามื้อแลงมื้อแลงน่าจะ มื้อแลงคง สิแล้ว ถ้าแดดนะครับ นี่ครับได้ที่ได้สองช่วงได้สองช่อง ก็ ยังคงเหลือที่มื้อวานเนี่ยถ้าฝนบ่ตกมื้อวานนี่แล้วครับ ก็คือเหลืออีกเอ่อสามสามช่วง สามช่วงไอ้ของแผ่น
น้องก็สิเก็บหนูก็สิเก็บเก็บ
ถามว่าเดือนเดือนละสองสามร้อยเขาบ่เป็นหยัง
คันเฮาดาวสองหมื่นมันก็สิส่งงวด
อันนี้ยายโต ซักผ้า ยายโตซักผ้าแล้วครับ
นี่ทำแม่มันแตกใส่หัว
ไม่ให้กินได้ใครด่ามันวะ
ครับผม สำหรับเอ่อ คลิปนี้ เช้านี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ อ่า อากาศปลอดโปร่งดี เอาไว้ถ้ามาอัปเดตต่อมื้อแลงว่าจะงานจะสำเร็จไปได้ฮอดไสเนาะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝาก Subscribe นะครับครับ ผมสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับ